สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เราศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันซึ่งจะ มีทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่ในพระธรรมยูดาห์ซึ่งดิฉันตั้งชื่อเรื่องว่าพระกรุณากับกรรมชั่วของมนุษย์ก่อนที่เราจะดูต่อไปในพระธรรมยูดาห์ให้เรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะเปิดพระวจนะของพระองค์ เราจะเปิดใจของเราออกรับรู้ถ้อยคำของพระองค์ว่าพระองค์ทรงประสงค์อะไรในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายในแต่ละวันที่ดำเนินกับพระองค์ขอทรงนำเราในถ้อยคำนี้ที่จะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์กราบมอบไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เรายังอยู่ในพระธรรมยูดาห์ข้อที่ 23 อยู่นะคะ ในประโยคสุดท้าย ที่ได้กล่าวว่า และจงรังเกียจแม้แต่เสื้อที่เปรอะเปื้อนด้วยโลกี ในข้อ 23 นี้เราเรียนไป 2 คลิปด้วยกันแล้วนะคะและอันนี้เป็นคลิปที่ 3 ว่า จงรังเกียจแม้แต่เสื้อที่เปรอะเปื้อนด้วยโลกี เรารังเกียจอะไรในชีวิตของเราคะ พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ให้เรา รังเกียจ เสื้อที่เปรอะเปื้อนด้วยโลกี ไม่ทราบว่าตอนนี้เราใส่เสื้อสีอะไรคะ ไม่มีเหลืองแดงแล้วนะคะคริสเตียนไม่ควรมีเหลืองไม่มีแดง คริสเตียนควรมีเสื้อสีเดียว สีอะไรนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ในอิสยาห์บทที่ 61 ข้อ 10 ว่า ข้าพเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระเจ้าจิตใจของข้าพเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าเพราะพระองค์ได้ทรงสวมข้าพเจ้าด้วยเสื้อผ้าแห่งความรอด พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อแห่งความชอบธรรมอย่างเจ้าบ่าว ประดับตัวด้วยพวงมาลัยและอย่างเจ้าสาวตกแต่งตัวด้วยเพชรนิลจินดา วิวรณ์บทที่ 19 ข้อ 8 ได้กล่าวไว้ว่าทรงโปรดให้เจ้าสาวสวมผ้าป่านเนื้อละเอียดใสบริสุทธิ์ เพราะผ้าป่านเนื้อดีนั้นได้แก่การประพฤติอันชอบธรรมของธรรมิกชน เสื้อนะคะเราต้องเข้าใจคำว่าเสื้อในที่นี้ หมายถึงการประพฤติ การกระทำ ของธรรมิกชนนะคะ เรามีเสื้อสองสีเท่านั้นที่ให้เราเลือก ที่จะใส่ในแต่ละวัน หรือในชีวิตของเราก็คือสีดำและสีขาว ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ ได้กล่าวไว้ว่าให้เรารังเกียจเสื้อที่เปรอะ ด้วยโลกี คำว่าโลกีในที่นี้ก็หมายถึง ระบบของโลกค่านิยมของโลกวิถีของโลก พระเจ้าได้ทรงเรียกเราทั้งหลายออกมาจากความมืดออกมาจากโลก เราทั้งหลายเป็นธรรมิกชนของพระเจ้า นั่นหมายความว่า เราถูกแยกออกมาจากโลกแล้ว แล้วเราได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ และเพื่อจะให้เราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า คริสเตียนเป็นบุคคลที่ถูกเลือกออกมาจากโลก ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการใช้ชีวิตของเราการกระทำคำพูดความคิดของคริสเตียนต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ตามพระวจนะของพระเจ้า ชีวิตคริสเตียนไม่ได้จบลงเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์รับเชื่อในพระองค์แล้วเราได้ใบผ่าน สวรรค์แล้ว เรามีบัตรผ่านไปสวรรค์แล้วก็จบ และก็หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตตามปกติวันอาทิตย์ก็เพียงแค่มาโบสถ์นมัสการถวายทรัพย์แค่นั้น แต่6วันนั้นก็ใช้ชีวิตตามอย่างของโลก นั่นไม่ใช่วิถีชีวิตที่พระเจ้าทรงเรียกให้เราดำเนินนะคะ พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้บอกว่าให้เรารังเกียจ ให้เรารังเกียจ เพราะว่าวิถีของโลกนั้นไม่ใช่วิถีของพระเจ้า วิถีของโลกส่วนมาก 99.9% เป็นวิถีบาป โลกกำลังก้าวสู่ความหายนะ สังคมความคิดจิตใจของมนุษย์ในยุคสุดท้ายเสื่อมลงมากเลยทีเดียว ฉะนั้นถ้าเราดำเนินชีวิตตามวิถีอย่างโลก จิตใจของเราก็เสื่อม วิถีชีวิตของเราก็เสื่อมตามโลกด้วย และในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าถ้าเราดำเนินชีวิตตามวิถีของโลกสุดท้ายเราก็ต้องจบลงแบบคนในโลก ในพระธรรมยูดาห์จึงเตือนเราว่าให้เรารังเกียจ ไม่ใช่ทำตามนะคะ ไม่ใช่ใส่เสื้อสีเดียวกันกับเขานะคะ แต่ให้เรารังเกียจ การกระทำการประพฤติของคนในโลกนี้ พระเจ้าไม่ได้ให้เราเกลียดคนในโลกนี้นะคะ เหมือนกับพระเจ้ารักเราทั้งหลายทุกคน แม้แต่คนในโลกที่ยังไม่เชื่อพระเจ้า พระเจ้าก็ทรงรักเขา พระเจ้าเกลียดพฤติกรรมการกระทำบาปของเรา แต่พระเจ้าไม่ได้เกลียดเรานะคะ พระเจ้ารังเกียจ พระเจ้าขยะแขยงบาปที่อยู่ในชีวิตของเรา แต่พระเจ้ายังทรงรักเรา ฉะนั้นเราต้องแยกให้ได้ว่าตัวของคนกับพฤติกรรมของเขา คำว่ารังเกียจในที่นี้ก็คือ พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราแยกตัวของเราออกมา ฉะนั้นในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อ 2 จึงได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลง คริสเตียนต้องเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอตราบใดที่เรามีชีวิตอยู่ในพระเจ้า ดิฉันเชื่อแน่ว่าถ้าพระเจ้าทรงโปรดให้เรามีชีวิตอยู่100 ปีแล้วเราตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด100 ปี เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หมด เพียงแต่ว่าเราใกล้เข้าไปสู่ความสมบูรณ์ของพระเยซูคริสต์หรือเราเหมือนพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นเท่านั้น ไม่ได้หมายว่าเราโอ้โหสมบูรณ์แบบแล้วเหมือนพระเยซูคริสต์แล้ว ไม่มีทางนะคะ ตราบใดที่เรายังอยู่ในร่างกายในโลกนี้ ดิฉันติดตามพระเจ้ามา 40 กว่าปีและรับใช้พระเจ้าด้วย และตามที่ดิฉันมีโอกาสแบ่งปันชีวิตไปแล้วว่าเมื่อตัดสินใจเรียนพระคัมภีร์ที่จะรับใช้พระเจ้าดิฉันตั้งใจกับพระเจ้าว่า ดิฉันจะประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าก่อนที่ดิฉันจะนำไปสอนคนอื่น ขนาดตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ติดตามพระเจ้ามา 40 กว่าปีโอ เมื่อหันหลังกลับไปดู ชีวิต เก่าของตนเอง พระเจ้าก็เมตตาเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลย ช่วงโควิดดิฉันมีโอกาสใคร่ครวญตนเองแล้วก็พิจารณาดูชีวิตเก่า ที่เป็นและพระเจ้านำเข้ามาสู่การเปลี่ยนแปลงมากมาย และในช่วงโควิดพระเจ้าก็ทรงเปิดเผยให้ดิฉันได้เห็นความอ่อนแอ นิสัยบาปนิสัยที่ไม่ดีอีกหลายอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลง ดิฉันขอบคุณพระเจ้าที่ช่วงโควิดมันมีส่วนทำให้เราไม่ต้องดิ้นรนเราไม่ต้องมีชีวิตที่แอคทีฟไปนู่นไปนี่เราไปไหนไม่ได้เราอยู่กับบ้านอยู่บางครั้งก็อยู่ในห้อง เรามีโอกาสใคร่ครวญตัวเราเองกับพระเจ้า พระเจ้าทรงเปิดเผยสำแดงให้เห็นหลายอย่างในชีวิตที่ไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า นิสัยหลายอย่างที่เป็นอุปสรรคในงานรับใช้พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ดิฉันบอกกับพระองค์ว่า ลูกพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเห็นแก่พระองค์ เพื่อเห็นแก่พระราชกิจของพระองค์ นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าดิฉัน เปลี่ยนได้หมดแล้วนะคะก็ยังมีอะไรอีกมากมายที่อยู่ในกระบวนการการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า สิ่งที่สำคัญที่สุดที่พระเจ้าทรงประสงค์ในชีวิตของเราก็คือที่เราจะมีชีวิต แยกออกจากโลก และใช้ชีวิตติดตามพระเจ้าที่เราจะเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น พระเยซูคริสต์ทรงคาดหวังในชีวิตของเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์คือให้เราเป็นแสงสว่างและเป็นเกลือ เป็นแสงสว่างนั้นก็คือเป็นแบบอย่างให้กับคนในโลก ดำเนินชีวิตให้คนในโลกได้เห็นพระเยซูคริสต์ในเรา เป็นเกลือนั้นก็หมายความว่าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ดีเมื่อเราอยู่ที่ไหนมันจะต้องมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างไปในทางที่ดีฮาเลลูยา ชีวิตของคุณมีอิทธิพลในด้านดีหรือด้านไม่ดีคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราไม่ต้องไปบอกคนอื่นว่าเราเชื่อพระเจ้าเราเป็นคริสเตียนเราไปโบสถ์เราไม่โกหกเราไม่ขี้โกงเราเป็นคนสัตย์ซื่อเราไม่ต้องโฆษณาตัวเราเอง ถ้าเราเป็นเกลือที่แท้จริงชีวิตของเรานั่นแหละเมื่อเราอยู่ที่ไหนมันธรรมชาติมันมีอิทธิพล เกลือไม่ว่าอยู่ที่ไหนมันก็เค็ม ใส่ลงไปในอาหารในอะไรก็ตามปรุงลงไปมันก็เค็ม ไม่ต้องที่จะบอกว่าคุณสมบัติมันคืออะไรเช่นเดียวกันชีวิตคริสเตียนเราไม่ต้องโฆษณาตัวเราเองว่าเราเป็นคนเช่นไร แต่การกระทำการประพฤติจะฟ้องให้เห็นว่า เรามีอิทธิพล ต่อคนรอบข้างในด้านดี เราไปที่ไหนชีวิตของเราจะแทรกซึมเข้าไปและมีอิทธิพลในด้านดี ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นคนของใคร ถ้าเราเป็นคนของพระเยซูคริสต์แน่นอน พระองค์ได้ทรงชำระเราให้บริสุทธิ์ให้สะอาดแล้ว พระองค์เปลี่ยนเสื้อให้เราแล้วถอดเสื้อที่เปรอะเปื้อนสกปรกโสโครก ดูไม่ได้เลย ให้เราใส่เสื้อสีขาว ถ้าเราได้ใส่เสื้อสีขาวแห่งความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์แล้ว เวลาคุณใส่เสื้อสีขาวไปที่ไหน สิ่งที่คุณจะต้องทำคือระมัดระวังมากเลยที่จะไม่ให้มันเปรอะและมันเลอะ ส่วนตัวดิฉันเอง ฝ่ายร่างกายไม่ค่อยชอบนะใส่สีขาวเพราะมันต้องระวังดิฉันเป็นคนที่ถ้าอะไรเลอะนิดๆหน่อยๆก็ไม่อยากจะเห็น ฉะนั้นถ้าเราใส่เสื้อ ใส่ชุดหรือใส่กางเกงสีขาวเราต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากที่จะไม่ให้มันเปรอะ ถ้ามันเปรอะเข้ามาเมื่อไหร่เป็นยังไงเราต้องรีบทันทีทันใดเลย ถ้าเราอยู่ในร้านอาหารเราก็จะรีบเข้าห้องน้ำและก็ใช้น้ำที่จะล้างมันออกทันทีทันใดไม่อยากให้มันมีร่องรอยอยู่ในเสื้อผ้าของเรา เช่นเดียวกันคริสเตียนที่มีชีวิตที่ได้รับการชำระโดยพระเยซูคริสต์แล้ว และเขาตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในทางบริสุทธิ์ทางชอบธรรมของพระเจ้าอย่างแท้จริง เขาจะระมัดระวังในการใช้ชีวิต จะไม่ให้ชีวิตของเขาเปรอะและเลอะเทอะด้วยความบาปการกระทำคำพูดหรืออิทธิพลของคนในโลกนี้ในชีวิตเขาจะรังเกียจ เขาจะไม่ชอบ อาการของคนที่รังเกียจก็เหมือนคนที่ใส่ ชุดสีขาว ที่ไหนที่เลอะเทอะเราจะไม่เข้าไป ที่ไหนที่สกปรกเราจะไม่เข้าไปถ้าจำเป็นต้องเข้าไปเราก็ต้องป้องกันตัวเราอย่างสุดความสามารถที่จะไม่ให้เสื้อเราเลอะนั่นคือท่าทีที่รังเกียจ พระเจ้าไม่ได้สอนให้เราเกลียดคนที่ทำผิดทำบาป แต่พระเจ้าสอนให้เราที่จะรังเกียจสิ่งเหล่านั้น ที่จะไม่เอาตัวเราเข้าไปยุ่งเข้าไปใกล้เข้าไปข้องเกี่ยวเข้าไปมีส่วนเข้าไปพัวพันกับสิ่งเหล่านั้น นั่นก็คือวิถีบาปหรือความบาปนั่นเอง โลกียวิสัย หรือโลกีก็หมายถึงวิถีของโลกวิถีที่เต็มไปด้วยความบาป ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าคนพยายามที่จะให้ความบาปที่น่ากลัวน่าขยะแขยงนั้นกลายเป็นบาปที่ปกติและธรรมดาไป มีวันหนึ่งดิฉันดูรายการทีวี ก็มีเป็นนักร้องที่เขาสมัครร้องเพลงประกวด และก็เขามีเซอร์ไพรส์ให้กับคนที่เข้าประกวดว่าขอโทษที่ คู่ชีวิตเขาไม่ได้มาให้กำลังใจ เขาส่งเสียงมาให้ ดิฉันตกใจ เพราะว่าเสียงที่ ส่งมาเป็นคลิปดิฉันคิดว่าจะเป็นเสียงผู้หญิงหวานๆกลายเป็นเสียงผู้ชาย และสุดท้ายคนนั้นก็ปรากฏตัวกลายเป็นผู้ชาย สิ่งเหล่านี้เต็มในสังคมของเรา และกำลังกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาไป เพราะใครๆเขาก็ทำกัน เมื่อคนทำบาปมากๆและขยายวงกว้างมาก มันกำลังกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดา คริสเตียนจะไม่ต้องรู้สึกปกติธรรมดา คริสเตียนเราจะต้องรู้สึกว่ามันไม่ได้ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่พระประสงค์ของพระองค์ เราภายในจิตใจของเราจะไม่รู้สึกชินชากับสิ่งเหล่านี้ เราจะไม่ต้องถูกโลกกลืน ถ้าเราใช้ชีวิตที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวไปข้องเกี่ยวและรังเกียจสิ่งเหล่านั้น เราจะต้องปกป้องตัวเราเองที่จะไม่ถูกกลืน เราจะต้องปกป้องเสื้อของเราที่พระเยซูคริสต์ทรงให้เรา จนวันพระเยซูคริสต์มามันยังสะอาดและบริสุทธิ์ แน่นอนบางครั้งแม้เราระวังทุกวิถีทางแล้ว มันก็ยังอดที่จะเลอะเทอะไม่ได้ แต่เราขอบพระคุณพระองค์ที่เรามีน้ำยาพิเศษที่จะซักและก็ล้างให้สะอาดคือพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ท่าทีของคนที่รังเกียจนั้นเมื่อเราเปอะเราเลอะเทอะ เราก็ต้องรีบจัดการและล้างทันที เพื่อรักษาเสื้อนั้นให้ขาวสะอาดอยู่เสมอ ตอนนี้จิตใจของคุณเป็นเช่นไรคะ ต่อวิถีของโลกนี้ ความคิดค่านิยมของคุณเป็นเช่นไร คุณรู้สึกชินชาและคุณก็ใช้ชีวิตสบายๆตามระบบของโลกนี้ หรือว่าคุณยิ่งระมัดระวังในการใช้ชีวิตในโลกนี้มากยิ่งขึ้น ยิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปในทางที่เลวร้าย คุณก็ยิ่งต้องระวังมากยิ่งขึ้น เพราะว่าโลกนี้กำลังเลอะเทอะสกปรกโสโครกไปด้วยบาปทุกชนิดเต็มไปหมดเลย และเข้ามาถึงตัวเราได้ตลอดเวลา ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยให้คนของพระองค์ที่จะใช้ชีวิตแบบระมัดระวัง และรังเกียจระบบและวิถีการใช้ชีวิตแบบโลกนี้ เพราะเราไม่ใช่คนของโลกนี้ เราเป็นคนของพระเจ้า เราเป็นคนชาวแผ่นดินสวรรค์ เอเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ